เฮยโยติ เฮยยติ โปโส ปเรติ ปริหายติ คนที่ผัดวันประกันพรุ่งมีแต่ความเสื่อม ชีวิตนี้น้อยนักอย่าชักช้า รีบศึกษาหาพระธรรม จำเริญศี มัวผัดวัน รีรอ ก็หมดดี เกิดมาทีไร้คุณค่า ก็น่าอาย คโนโมวาคโนโวมาอุปัจจคาขณะอย่าให้ล่วงเลยไปเปล่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้าวันอาทิตย์ อาทิตย์นี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า ถือว่าเป็นวันพระวันธรรมสวนะ และก็เป็นวันอาทิตย์สุดท้าย ท่านที่ตื่นขึ้นมาฟังธรรมก็ถือว่าเป็นบุญ ที่ได้มีโอกาสฟังธรรม เป็นวันสุดท้ายของเดือน หมายถึงว่าวันพระสุดท้ายของเดือน วันสุดท้ายของเดือนก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด นี้คณะสงฆ์ ภาค สิบแปด ก็ไป กรอกข้อสอบที่วัด ศรีสว่างวงศ์หรือว่าวัดเกาะเสืออำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา แต่ว่าวันนี้ เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ที่ท่านทั้งหลายก็น่าจะทราบกันแล้วว่าวันนี้ ทั่วประเทศ ก็จัดให้มีการ เลือกตั้ง การเลือกตั้งท้องถิ่น สมาชิกสภาเทศบาล แล้วก็ นายก นายกหรือว่า นายกเทศมนตรี ตำบล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลต่างๆทั่วประเทศ พัทลุงเราก็มีอยู่ หลายตำบล เมื่อวานฟังหนูนุ้ยคุยข่าวบอกว่ามีเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะแต่ว่าการเลือกตั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยนะหวังว่าวันนี้แปดนาฬิกาถึง ห้าโมงเย็น ก็เตรียมบัตรประชาชนหรือว่าบัตรที่มีหมายเลขสิบสามหลัก ไปที่หน่วยเลือกตั้ง ใช้สิทธิ์ใช้อำนาจกัน เลือกคนดี เรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ก็เป็นลักษณะของต้อง ต้องการกระจายอำนาจ ซึ่งมีมานานแล้ว ความพยายามที่จะกระจายอำนาจนั้นมีมาตั้งแต่ยุคโน้นสมัยรัชกาลที่ห้าหรือร้อยกว่าปีมาแล้วนะนานมาแล้ว แต่มันก็ทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง เป็นบางช่วงบางตอน ในแต่ละปีในแต่ละรัชกาล นี่คือความพยายามของ ระบบการปกครอง ที่ต้องการให้ประชาชนทั่วทุกภูมิภาคนี้อยู่อย่างกันอย่างเสมอภาค ไม่ใช่ว่าจะมีความเจริญแต่เมืองหลวงหรือว่าจังหวัดใหญ่ๆอย่างเดียว แต่ความประสงค์ของผู้ปกครอง หรือผู้มีอำนาจทางการเมืองนี้ต้องการให้ บ้านเมืองนั้นประชาชน มีความเสมอภาคในความเป็นอยู่หรือว่าสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ควรจะได้รับ และประเทศไทยเราเองนี่ก็ตั้งแต่ มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือว่าการปฏิวัติทางการเมืองครั้งใหญ่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากนั้นก็มีการทำรัฐประหารมาหลายๆครั้ง มีการออกประกาศคณะปฏิวัติต่างๆจัดทำ หรือว่าอะไรเขาเรียก รูปแบบของการปกครอง รัฐสภา นิติบัญญัติมีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญหลายครั้ง โดยมากก็ทำการยึดอำนาจโดยทหาร บางบางช่วง บางยุคสมัยก็เป็นไปในทางที่ดีแต่บางยุคสมัย ประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยหรือว่ามีความเห็นต่างอยู่มาก นะฉะนั้นนี่เรื่องของการเมืองมันไม่แน่นอน สำคัญก็คือระบบธรรมาธิปไตยดีกว่านะ ถ้ามีธรรมเป็นใหญ่นั้นมีธรรมลงไปไม่ว่า จะเป็นการปกครองจะเป็นการดำเนินชีวิต ถ้ามีธรรมะนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เนี่ยวันนี้เราก็ให้มีธรรมะ ในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการทำหน้าที่ ของประชาชน นะพิจารณาคิดให้ดีว่าเราจะเลือกใคร คำตอบอยู่ในใจแล้ว เชื่อว่าท่านผู้ฟังนี่ก็คงจะรู้ ในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงว่าต้อง เลือก นายก หนึ่งเบอร์ แล้วก็เลือกสมาชิกอีกหกเบอร์ใช่ไหม ถ้ากติกาที่เขาวางไว้เราก็ ปฏิบัติตามนั้น นะ ครบสี่ปีปีอีกสี่ปีก็ค่อยว่ากันใหม่นะอันนี้เลือกไป ได้ใครก็ทำหน้าที่ไปสี่ปีก็คิดให้ดี <laughs> นะคิดให้ดีว่าจะเลือกใครเอาล่ะกลับมาเข้าเรื่องธรรมะประจำวันพระ วันอาทิตย์นี้ จะพูดถึงเรื่องของอะไรดี พูดถึงเรื่องของธรรมะที่เกี่ยวกับการมีชีวิต อันประเสริฐหรือมีอายุยืนดีกว่าวันก่อนนี่ขออนุโมทนาบุญขอบคุณคุณครูกรุณามากช่วย คุณครูกรุณามากช่วยนี่เป็นอดีต อดีตอาจารย์โรงเรียนสตรีพัทลุงท่านทำบุญแล้วก็ มอบ ธรรมะมอบเอกสารมอบไอ เรียกอะไรอะทำบุญค่ากระเบื้องมุงศาลาการประเรียนมา ก็ขออนุโมทนา เชื่อว่าตอนนี้ ท่านน่าจะฟังอยู่ ตอนที่ท่านมาทำบุญเนี่ยที่วัดบ้านสวนนะมีโอกาสคุยกัน อาตมาก็ถามว่าโยมเป็นยังไงบ้าง นี่โยมอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยแปดสิบกว่าแล้วยังโอ้แปดสิบกว่าแล้วท่าน เฮ้ยโยมดูสุขภาพดีนะ โยมชอบออกกำลังกายรำไทเก๊กใช่ไหมเนี่ย อาตมาก็ทายทรงๆ <laughs> ตายแล่เย็นตาตั้งบอกโอ้ทุกวันเลยท่าน ออกกำลังกายรำมวยจีนหรือรำไทเก๊กทุกวันเนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงแปดสิบกว่าแล้วยังไม่ต้องใช้ไม้เท้า หูก็ฟังชัดสายตาก็ดี การเดินเหินก็คล่องแคล่ว นี่อานิสงส์ของ การรักษาสุขภาพและก็การมีจิตใจที่ดีมีธรรมะชอบทำบุญสุนทาน ก็ได้ทั้งเรื่องของกายเรื่องของจิต กายเป็นสุข จิตก็สบาย นะ ส่วนวิธีที่จะปฏิบัติให้เรามีอายุยืนยาวนั้นทำอย่างไร การมีอายุยืนยาวนั้นนอกจากใช้หลักห้าอแล้วอาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังกาย แล้วก็อะไร อุจจาระ <laughs> ห้าอ อารมณ์แจ่มใส บริหารร่างกายดีก็มีชีวิตอยู่ในเรื่องของร่างกาย แต่ในเรื่องของจิตก็สำคัญไม่แพ้กันหรือว่าจะสำคัญมากกว่าโดยเป็น น่าจะมากกว่านะซะด้วยซ้ำนะเรื่องของจิต จิตก็คือการสั่งสมกุศลนั่นเอง เพิ่มพูนบุญกุศลให้มาก เจริญกุศลธรรมให้มาก มีพระพุทธพจน์ที่กล่าวไว้ว่าในบรรดากุศลธรรมที่เกื้อกูลให้อายุยืนนั้น อันที่มีผลมากโดยตรงก็คือความเมตตาและกรุณา ความรักความปรารถนาดี มีไมตรีช่วยเหลือเกื้อกูล ปราศจากความพยาบาทคิดร้าย หรือว่าไม่ผูกใจแค้นไม่ผูกใจเจ็บ นี่วันนี้สมมติว่า หลังจากห้าโมงเย็นไปแล้ว หนึ่งทุ่มสองทุ่มผลคะแนน ออกมาชัดเจนนะว่า เราเป็น ฝ่ายชนะการเลือกตั้งคนที่เราเชียร์หรือว่าเราเป็นผู้สมัครเองเรา ได้รับชัยชนะ เราก็ดีใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้ หรือว่าคนที่เราเชียร์แพ้ เราก็ไม่ต้องเจ็บใจ <laughs> ไม่ต้องแค้นใจให้เป็นทุกข์เพราะถือว่าการแข่งขันนั้นต้องมีแพ้มีชนะ เป็นธรรมดาของโลก เนี่ยถ้าวางจิตอย่างนี้ได้ถือว่ามีธรรม วางจิตอย่างนี้ได้ถือว่า เป็นผู้มีเมตตา เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ นะ การที่บุคคลจะละบาปหรือทำปาณาติบาตได้ เว้นขาดจากการทำลายล้างชีวิตนี่ต้องมีคุณธรรมในจิตใจคือ เมตตา เมื่อเรามีเมตตานี่เราก็เกื้อกูล มองเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมองสัตว์ทั้งหลายนี่เป็น เป็นเพื่อนร่วมโลกไม่คิดจะเบียดเบียน นี่คือข้อปฏิบัติเบื้องต้นนะ ที่จะทำให้คนเรานั้นอายุยืนก็เริ่มต้นด้วยความเมตตาก่อน ทีนี้พอเมตตามากๆเนี่ยนอกจากอายุยืนแล้วเราก็มีโรคน้อย นะสุขภาพร่างกายแข็งแรง อันนี้มีในพุทธพจน์เลยนะ จิตใจเราก็จะเบิกบานผ่องใสแจ่มใส ร่างกายก็จะไม่ตึงเครียดเป็นที่มาของ ความมีสุขภาพดีแล้วก็มีใน พุทธภาษิตพุทธพจน์นะ จำภาษาบาลีไม่ได้แล้วภาษาไทยที่จำได้ก็คือผู้คนคนที่เกียจคร้านเนี่ยหย่อนความเพียร ถึงจะมีอายุอยู่ตั้งร้อยปีก็ไม่ได้มีดีอะไร ส่วนชีวิตของคนที่มีความเพียรมั่นคง มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่า กว่าคนเกียจคร้านร้อยปี หรือว่า ผู้ใดมีปัญญาสาม คือเป็นคนโง่นะ ขาดสมาธิ ถึงจะมีชีวิตอยู่ร้อยปีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่มีดีอะไร นะ แต่ไม่ใช่หมายความว่าคนที่ไม่มีการศึกษาจะเป็นคนไม่ดีนะ คนที่ไม่ได้ เรียนจบสูงๆเป็นคนไม่ดีไม่ใช่ แต่คำว่าคนมีปัญญาสามคือคน คิดในทางไม่ดี ทำในทางไม่ดี พูดในเรื่องไม่ดี แล้วก็ไม่มีสมาธิถึงจะมีชีวิตอยู่ร้อยปี ก็ไม่ประเสริฐอะไร ส่วนชีวิตของคนที่มีปัญญามีสมาธิ ถึงแม้จะมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวยังประเสริฐกว่า เอาทีนี้ อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนที่ไม่เห็นธรรมอันสูงสุด หรืออุดมธรรมที่สูงสุดหมายถึงพระนิพพาน ไม่เคยรู้เลยว่า พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องพระนิพพาน ถึงมีชีวิตอยู่ร้อยปี ก็ไม่มีดีอะไร ส่วนชีวิตของคนที่เห็นธรรมอันสูงสุด รู้ว่าพระพุทธศาสนานั้น สอนเรื่องศีลสมาธิปัญญาและก็นิพพาน แม้เพียงวันเดียวก็ยังประเสริฐกว่ากว่าคนที่ไม่รู้อะไรเลย นี่คือชีวิตที่มีธรรมและไม่มีธรรม มีโทษและไม่มีโทษมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์เป็นกุศลหรืออกุศล เราจึงต้องประกอบ กรรมที่เป็นกุศลให้มาก ทุกภัยเราจึงจะน้อย แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้มาก เวลาในโลกนี้เรามีอยู่อย่างจำกัด เราอยู่ในโลกนี้ เต็มที่ก็ร้อยปี ไม่ไม่ค่อยมากไปกว่านั้นนะ นี่คือการปรารถนาให้มีอายุยืนก็ต้อง เสริมกำลังทั้งกำลังกายและกำลังจิต คิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์สร้างสรรค์ นี่คือเรื่องของอายุ เราจะหลีกเลี่ยง ที่จะไม่ทำไม่ได้นะ หมายถึงว่าหน้าที่นะ หน้าที่อะไรก็แล้วแต่ในทางที่จะหลีกเลี่ยงไม่ทำไม่ได้ <laughs> เราเกิดมาแล้วต้องทำ ต้องดำเนินชีวิต คนไม่ทำงานนี้อยู่ไม่ได้อยู่ที่ว่างานนั้นคืออะไร แล้วก็ทำด้วยมีธรรมะประกอบหรือไม่ ทำด้วยความไม่ประมาท และทุกอย่างต้องอาศัยกุศลธรรม กุศลธรรมที่กำกับกุศลธรรมได้ดีก็คืออัปปมาทธรรมความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนี่กำกับ ทุกอย่าง ให้เราทำงานได้ประสบความสำเร็จและก็ไม่ผิดพลาด ถึงแม้ว่าจะผิดพลาดบ้างก็น้อย นี่คือธรรมที่ไม่ประมาท ธรรมชาติกับธรรมะเนี่ยนี่ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ บางพื้นที่ก็แล้งแล้ว ช่วงนี้เข้า อะไรเดือน เดือนห้า ภาษาไทยฝนเดือนหน้าฟ้าหรือนกมาแล้ว ธรรมชาติกับธรรมะนี่เป็นเป็นตัวเดียวกัน เป็นเรื่องเดียวกันแต่บางคนจะมองว่าต่างกัน ธรรมะนั้นอยู่ในวัด ธรรมชาตินั้นอยู่ทั่วไป ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวว่าวัดหรือว่าทั่วไปนะ ธรรมชาติกับธรรมะเนี่ยมันเป็นของคู่กันเป็นสิ่งเดียวกันนั่นเอง เพราะว่า ทุกอย่างนี่มันเกิดมาจากธรรมชาติมนุษย์เราสัตว์ต้นไม้ ภูเขารถ ของใช้ต่างๆนี่มันมาจากธรรมชาติ อาหารการกิน บ้านพักอาศัย หรือว่าในทางจิตใจการ หลีก การป้องกันอันตราย นี่เราเรียกว่าเป็นธรรมชาติแล้วเป็นเรื่องของธรรมดา เป็นธรรมดาของชีวิต ที่ท่านใช้คำว่าตตทาตตตา ท่านอาจารย์พุทธทาสจะใช้คำว่าเช่นนั้นเอง เช่นนั้นเองนั้นท่าน นึกถึงแล้วท่านแต่งกลอนให้บทหนึ่งนะ เรื่องของเช่นนั้นเองนั้น คือเช่นนั้นเองจะปล่อยวางแบบอุเบกขาก็ได้ หรือว่าจะอยู่เฉยไม่ได้ สมมติว่าถ้าปล่อยวางแบบอุเบกขาเช่น จงยืนกรานสลัดทั่วช่างหัวมันถ้าเรื่องนั้นเป็นเหตุแห่งทุกข์หนาอย่าสำออยตะบอยจัดเต็มอัตรา ตัวกูกล้าขึ้นเรื่อยไปอัดใจตาย เรื่องนั้นนิดเรื่องนั้นหน่อยลอยมาเอง ไปบวกเบ่งให้เห็นว่าจะฉิบหาย เรื่องเล็กน้อยตะบอยเห็นเป็นมากมาย แต่ละรายรีบเคี่ยงขว้างช่างหัวมัน นี่คือ นี่คือความ ความช่างช่างหัวมันเช่นนั้นเองแบบอย่าไปใส่ใจมากเรื่องที่มาก่อให้จิตใจเราเป็นทุกข์นะคือพูดง่ายๆปล่อยวางบ้าง แต่ท่านแต่งไว้บทแก้อีกบทหนึ่งก็คือว่า อย่า หมายถึงว่า อย่าอย่าอย่าทำเป็นเป็นเช่นนั้นเองหรือว่าอย่ามัวแต่ช่างหัวมัน อย่าเรียกว่า อย่าบินบ้ามัวแต่อ้างช่างหัวมัน ถ้าเรื่องนั้นเกี่ยวกับเพื่อนมนุษย์หนา ต้องเอื้อเฟื้อปฏิบัติเต็มอัตรา โดยถือว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย การช่วยเพื่อนเหมือนช่วยตัวเราเอง เมื่อจิตเพ่งเล็งช่วยตัวสหาย ย่อมลดความเห็นแก่ตัวลงมากมาย ทุกๆรายอย่าเขวี้ยงขว้างช่างหัวมัน อย่ามัวแต่ช่างหัวมัน เห็นไหม ธรรมของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันพระองค์นั้นสอนทั้งสองฝ่ายนะ ฝ่ายที่เป็นกุศลและก็ฝ่ายที่เป็นอกุศล สอนทั้งเรื่องของบุญและเรื่องของบาป นะฉะนั้นต้องเลือกให้ถูกว่าเวลาไหนควรใช้ธรรมประเภทไหน นี่นี่นี่คือ ความหมายที่เรียกว่า ตตถาเช่นนั้นเอง รวมความว่าธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ชีวิตจะขาดธรรมะไม่ได้ พอพูดถึงชีวิตจะขาดธรรมะไม่ได้นั้นก็แยกอีกว่า ความหมายของธรรมะนั้นท่านแบ่งเป็นยังไง ถ้าหากจะพูดธรรมะใน ความหมายที่เป็น ของอรรถกถา ซึ่งมาในอัตถสาลินีท่านได้ให้ความหมายว่า ธรรมะคือปริยัติ ปริยัติหมายถึงการเรียนรู้พระธรรมวินัย อันเป็นคำสั่งสอนในพระศาสนา เพื่อจะได้น้อมนำมาปฏิบัติตาม ส่วนเหตุ เหตุได้แก่ความรู้ ชื่อว่าธรรมปฏิปทา คือความเข้าใจในบทความคำอธิบาย เกี่ยวกับเรื่องและความหมายนั้นๆธรรมะที่เรียกว่าคุณคือคุณธรรม คุณธรรมได้แก่สิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะได้รับประโยชน์ได้รับความสุขในระดับต่างๆหรืออีกคำหนึ่งที่เรียกว่า นิสตนิชีวะ คือธรรมมันควรรู้ยิ่งสิบหมวด เมื่อรู้แล้วสามารถ กำจัดความเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ นิสัจธรรม ความหมายธรรมะนี่เมื่อกล่าวโดยสรุปนี่เป็นความ ความหมายคือการดำรงอยู่ อย่างเป็นกฎธรรมดา เป็นกฎธรรมดา หรือที่จะกล่าวบ่อยๆก็คือกุศลธรรมนั่นเอง แบ่งเป็นสามคือกุศลธรรมอกุศลธรรมอัปยากตธรรม กุศลธรรมคือความดีที่เราทำด้วยตนเองด้วย และก็ บอกให้ผู้อื่นปฏิบัติตามด้วย เหมือนกับอะไร เหมือนกับสิ่งของสีขาว หรือว่าแสงสว่างแสงสีขาว นอกจากขาวด้วยตนเองสว่างด้วยตนเองแล้ว ยังทำให้สิ่งอื่นขาวหรือสว่างด้วย นี่ทราบจากท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธรว่า ปีที่แล้วหรือปีไหน โรงเรียนเทคนิคป่าพยอมใช่ไหม ได้ให้แสงสว่างได้ให้ดวงไฟ ถวายหลอดไฟ หรือบางท่านก็ถวายค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้า นี่เรียกว่า สว่างจิตใจของตัวนี้สว่างด้วยการรู้จักบริจาคการสละการให้ทาน จิตใจขาวผ่องใส และหลอดไฟแสงไฟค่าใช้จ่ายกระแสไฟฟ้าตรงนั้น ก็ช่วยทำให้ผู้อื่นคนอื่นที่มาใช้ได้รับผลประโยชน์ได้รับความสว่างไปด้วยนี่คือจิตที่เป็นกุศลธรรม ส่วนจิตที่เป็นอกุศลธรรมคือไม่ดีต่อตนเอง ทันทีที่เราคิดไม่ดีนี่จิตก็เศร้าหมองแล้ว แล้วก็ทำคนอื่นให้ไม่ดีด้วยนะ บางครั้งเราอยู่ใกล้กับคนที่ อยู่ใกล้ชิดกับคนที่คิดไม่ดี เราก็พลอยเป็นทุกข์ไปด้วยอยู่ใกล้ชิดกับคนที่พูดไม่ดี เราก็พลอยจะรู้สึกรำคาญและก็ไม่สบายใจไปด้วยนี่เรียกว่าอกุศลธรรมหรือธรรมดำ พลอยเราเป็นทุกข์ไปด้วย ส่วนธรรมอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอัปยากรธรรม หรือบางครั้งท่านใช้คำว่าอัปยากตธรรม เป็นคำกลางๆไม่ดีไม่ชั่ว ไม่ดีไม่ชั่ว เป็นจิตกลางๆเหมือนกับเปรียบอะไร เหมือนมือของเราสองมือเป็นมือเป็นของกลางๆนะ เราจะใช้ นอบน้อมกราบไหว้พระรัตนตรัยก็ได้ หรือว่าเราจะใช้มือไปทุบทำร้ายต่อยตีคนอื่นก็ได้นี่เป็น <laughs> เป็นสิ่งกลางๆเปรียบเทียบเป็นชัดอย่างนี้ ถ้าหากว่า เราใช้ธรรมะเป็น ก็จะเข้าใจว่าธรรมะไม่ใช่กฎข้อบังคับ เหมือนกับศีลนะศีลไม่ได้บังคับใคร ศีลเรียกว่าเป็นการเว้นไม่กระทำในสิ่งที่ผิด เรียกว่าศีลแล้วก็มีอยู่ตามธรรมชาติ อยู่ที่ว่าเราพอใจจะงดเว้นหรือไม่งดเว้นเท่านั้นเอง ธรรมกับอธรรมจึงมีผลไม่เหมือนกัน ธรรมนำคนไปสู่สุคติ ที่ดีที่สบาย อธรรมนำไปสู่นรก ธรรมธัมโมอเมรกติธัมมจาริงธรรมที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ตนธัมโมสุจินโนสุขมาวหาทินะ ธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ตน ธรรมและอธรรมจะมีผลเหมือนกันทั้งสองอย่างหาไม่ได้ อันนี้ในบทสวดแปลของสวนโมกมีอยู่ ฉะนั้นเราจะเลือกไปทางไหนก็แล้วแต่ใจเราจะสมัครปฏิบัตินะ แต่สำคัญคือ <laughs> ให้เลือกกุศลกรรมดีกว่ากุศลธรรมดีกว่า กุศลธรรมนั้น มีแต่คุณไม่มีโทษ ส่วนอกุศลธรรมนั้นบางครั้งก็ทำด้วยความประมาท หรือทำด้วยการขาดสติขาดสติก็ เป็นทุกข์หนักบ้างเบาบ้าง ไปตามเหตุปัจจัยที่จะทำ โลกเราก็มีอยู่อย่างนี้แหละ พอพูดถึงโลกเนี่ยโลกเราเดี๋ยวนี้ต้องมี สิ่งคุ้มครองนะ สิ่งคุ้มครองโลกถ้าเป็น ภาษาคนทั่วไปหรือว่า สิ่งที่เขารู้จักก็คือกฎหมาย กฎหมายเป็นเครื่องคุ้มครองโลกทุกประเทศ มีการคุ้มครองโลกแต่ในทางธรรมนั้นท่านเรียกว่า ต้องมีอิริโอตปะเป็นธรรมคุ้มครองโลก ปาละไปรักษา โลกกับปาน ธรรมที่รักษาโลกก็คืออิริโอตปะ นี่บาง บางอะไร บางโรงเรียนหรือว่าบางสมัย เขาต้องการนำวิชาศีลธรรมออกจาก บทเรียน ที่นักเรียนศึกษาอยู่ ก็นั่นนั่นถ้าคิดอย่างนั้นถือว่า เป็นการ ขาดเครื่องคุ้มครองโลกแล้วนะ ลองคิดดูถ้านักเรียนหรือว่าผู้คนไม่มีธรรม ในสิ่งเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เราก็จะทำอะไรโดยไม่มีอิริโอตปะ เรียกว่าไม่มีธรรมคุ้มครองโลก แล้วเริ่มจากไม่คุ้มครองสังคมชุมชนก่อน จากนั้นก็ลุกลามไปทั่วโลก เมื่อมนุษย์ไม่มีธรรมะ เพราะจะลืมว่า ทุกประเทศมีกฎหมายคุ้มครองแล้วก็จริง แต่ว่า ด้วยประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละประเทศแต่ละประเทศนั้นไม่เหมือนกัน จึงเห็นได้ว่าทำไมกฎหมาย ทั่วโลกจึงไม่ร่างหรือว่าไม่บัญญัติไว้เหมือนกัน เพราะ จิตใจ อุปนิสัย ประเพณีวัฒนธรรมอย่างที่กล่าวแล้ว ของคนแต่ละประเทศแต่ละ แต่ละส่วนของโลกเนี่ย ไม่เหมือนกัน จะใช้กฎหมายแบบเดียวกันไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นธรรมนี่ใช้ กฎหมายฉบับเดียวได้ ธรรมะเนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นไม่ใช่ธรรมะว่าทุกคนต้องนับถือศาสนาพุทธนะ แต่ถ้าเราใช้ ปัญญาโดยไม่มีอคติ เราจะพบว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น <laughs> ไม่ได้ บัญญัติเพื่อเพื่อชาวพุทธอย่างเดียวแต่ว่าบัญญัติเพื่อมนุษย์ <laughs> ใครก็ตามที่เป็นคนนี่สามารถใช้ได้ แล้วก็ใช้ในการปกครองได้อย่างดี นะไม่จำเป็นว่าท่านต้อง มาเป็นพุทธศาสนิกชนแต่เพียงแค่ท่านเพียงแค่ท่านเป็นมนุษย์เนี่ย ก็สามารถใช้ ธรรมะที่เรียกว่าคุ้มครองโลกได้แล้ว เช่นอะไรอ่ะ เช่นเราไม่ทำประพฤติทุจริตเหมือนวันนี้ที่บอกวันวันวันเลือกตั้งในวันนี้ยี่สิบแปดมีนาคมนี่ ถ้าเราไม่ ไม่ทำทุจริตเท่ากับเรามีอิริโอตปะแล้วนี่เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยคุ้มครองโลกแล้วนะ แม้ว่าใครไม่เห็นใช่ไหมเราจะรับเงินมาเท่าไหร่จะกาให้ไม่กาให้ยังไง เนี่ย แล้วเราก็มีโอตปะ โอตปะคือความสะดุ้งกลัวต่อผลบาป ถ้าเกิดว่า เรารับเงินมาแล้วไม่กาให้ คนที่ซื้อเสียงก็รู้ เราก็ ไม่สบายใจก็เกิดการทะเลาะเกิด บาดหมางกันอีก แต่ถ้าเราไม่รับตั้งแต่ต้นเรา รักษาความสุจริตเอาไว้ เราก็คุ้มครองตนเองด้วยคุ้มครองโลกด้วย เนี่ยเรียกว่าธรรมที่เป็นโลกบาลหรือจะเรียกว่าธรรมของเทวดาก็ได้ เทวดานั้น มีเทวธรรม คนที่ปรารถนาจะเป็นเทพบุตรเทพธิดาต้องมีลักษณะจิตใจหิริโอตตัปปะ เรียกว่า ธรรมที่เป็นเครื่องคุ้มครองโลกกฎหมายนั้นคุ้มครองแต่ได้ได้แต่อะไรได้แต่กายกับวาจา ไม่อาจควบคุมไปถึงจิตใจได้ นะ กฎหมายนั้นไม่สามารถปรับจิตปรับใจได้หมายถึงว่าอ้าว คุณคิดอกุศลเหรอปรับสองร้อยปรับห้าร้อย หรือว่าจำคุกเท่านั้นเท่านี้ กฎหมายทำไม่ได้ แต่ธรรมนั้นทำได้เพราะเรา บังคับตนเองนั่นเอง แล้วก็กฎหมายเนี่ยขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะต้องมีหลักฐานต้องมี ประจักษ์บุคคลประจักษ์พยาน ถึงจะเอาผิดถึงจะตัดสินความได้ แต่ธรรมะนั้น ธรรมชาติเป็นสิ่งตัดสิน เราทำดีก็ดี เราทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี นี่ แล้วอะไรมันจะดีกว่ากัน เพราะฉะนั้น การทำความดีนั้นไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังต้องทำความดีเหมือนองค์พระนะ เราจะปิดทองแต่ด้านหน้าอย่างเดียวมันก็ไม่สวยใช่ไหมเหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเคยตรัสเอาไว้ ว่าพระจะงามทั้งองค์นั้นต้องปิดทอง ทั้งด้านหน้าและด้านหลังขององค์พระ นะ ถ้าปิดทองเนี่ยจะนึก นึกว่ามันเป็นแผ่นๆไม่สวยอีกเอาเป็นว่าการ ทาสีหรือว่าการแต่งให้องค์พระสวยงามแล้วกัน เราจะทาสีทองในด้านหน้าไม่ได้ ต้องทาให้งดงามทั้งองค์พระจึงจะสวยงาม เรียกว่าโลกมีธรรมธรรมมีโลก ยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะ โลกมีมากมีธรรมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แล้วอำนาจ ที่จะใช้ ก็ใช้ไปในถูกที่ถูกทาง อยู่ในมือของคนมีธรรมะ การบริหารจัดการทุกๆเรื่อง ก็จะเป็นสิ่งที่ดี มีแต่คุณไม่มีโทษ นี่เรียกว่าเรื่องของ การปกครองโลกด้วยธรรม สำคัญคือต้องมี มโนธรรมสำนึก ไอ้เรื่องกฎหมายนั้นมาตรฐานทางกฎหมายไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่ว่ามโนธรรมเนี่ยคนสามารถทำให้เสมอภาคกันได้ จึงจำเป็นต้องมี คุณธรรมควบคู่กับ กฎหมาย นะชีวิตประจำวันเนี่ยต้องมีคุณธรรม ควบคู่กับกฎหมาย ส่วนคำว่าศาสนานั้น ไม่เป็นข้อบังคับนะถึงแม้ว่าบางลัทธิบางศาสนาในโลกนั้น ถ้าไม่ปฏิบัติตามก็จะมีโทษ นะมีโทษหนักเลยนะ บางศาสนานอกจาก อะไรอะ ลด สิทธิกำจัดสิทธิบางอย่างไม่ได้รับผลประโยชน์แล้วเนี่ยยังถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะ แต่จะไม่เอ่ยว่าศาสนาไหน นะทำร้ายร่างกายแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย ถ้าหากว่าเราทำดีเราก็ได้ดีแต่ว่าถ้าเราทำไม่ดีเราก็ เกิดทุกข์ บอกแล้วว่าเป็นของธรรมชาติเป็น ของที่เป็นกลางๆนะ คนโดยมากเนี่ยเวลาคิดถึงพระธรรมเนี่ยส่วนมากจะนึกถึงว่า เป็นสิ่งที่จะช่วยด้วยการอ้อนวอนนะคนโดยมากนะ คนโดยมากหมายถึงว่าคนที่ไม่มีปัญญา แต่ถ้าคนมีปัญญาจะเข้าใจว่าธรรมะนั้น เป็นเพียงคำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมะจะให้ผลได้ก็ต่อเมื่อลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติด้วยตนเอง รู้เองเห็นเอง แล้วปฏิบัติช่วยผู้อื่น ผู้อื่นก็ได้รับประโยชน์ได้รับความสุขจากการช่วยเหลือของเรา นี่คือคุณของพระธรรม นะแต่คนที่ไม่เข้าใจก็คิดว่าการ บูชาพระธรรมหรือการอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พึ่ง มองว่าพระธรรมนั้นเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ แต่จริงๆแล้วพระธรรมนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ยกไปไหนหรือว่าเคลื่อนไหวได้ ไม่ใช่ สิ่งที่จะมาบนบานศาลกล่าว แต่พระธรรมนั้นเป็นกฎของธรรมชาติ เราจะทำอะไรตามอำเภอใจก็ได้แต่ว่าผลมันจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับ กรรมดีหรือกรรมชั่ว ถ้าจะให้อธิบายว่าพระธรรมคืออะไร บทสวดทำนองสรพัญญะน่าจะอธิบายได้ดีที่สุด ที่เราสวดกันตอนเป็นนักเรียนว่า ธรรมะคือคุณากรส่วนชอบสาธรดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาแห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องสัตว์สันดานสว่างกระจ่างใจมนตามใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยนต์อีกทั้งกับข่าวนฤพานสมญาโลกุดรพิสดารอันลึกโอฬารพิสูจน์พิเศษสุขใส อีกทำต้นทางกันไลนามขนานการไกลปฏิบัติประยัดเป็นซอง คือทางดำเนินดุจกรองให้ลวงลูกปอง อ่าเนี่ยก็คือ <laughs> คุณของพระธรรมเนี่ยมันมีมากใช่ไหม นอกจากช่วยเราแล้วช่วยโลกได้ด้วย เมื่อเราดีแล้วโลกก็ดี นะเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของโลก เรามาอาศัยโลกอยู่ชั่วคราว ก็จึงต้องรู้ว่า จะอยู่ในโลกอย่างไร โดยที่ไม่เป็นทุกข์ ทำตนให้เป็นที่พึ่ง ต้องพึ่งตนเองก่อนนะจึงจึงถึงจะพึ่งพระธรรม ไม่ใช่ว่าพึ่งพระธรรมแล้วจะมาพึ่งตน นี่นี่คือ คำสอนที่ให้เราได้รับประโยชน์วันนี้ก็ มาถึงช่วงท้ายของรายการอีกแล้ว ขออนุโมทนาบุญกับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย วันพระนี้ก็ขอให้ท่านมีอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นจงประสำเร็จทุกคนทุกท่านพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเจริญพร